สะกิดนิดเดียว ก็จะสวยละ Follow up นะคะ ติดตามผลภายใน 15 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ตาคนไข้จะเริ่มดูสดชื่น แล้วก็ดูอิ่มขึ้นนะคะ ใครที่มีปัญหารอบดวงตานะคะ เข้ามาปรึกษาได้นะคะ เดี๋ยว confirm โดยน้องพลอยนะคะ
หนูแอบตื่นเต้นเพราะว่าปัญหาใต้ตาเนี่ยคือจะบอกว่าเป็นมานานมากเพราะว่าหนูเป็นภูมิแพ้แล้วก็เหมือนกับแบบว่าพอไม่ได้นอนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเหมือนแบบขึ้นมาเป็นรอยคล้ำอะไรเงี้ยแล้วก็หนูก็เคยไปปรึกษาแบบหลายที่นะคุณหมอก็เหมือนกับแบบทำอะไรให้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนกับแบบเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนี้คุณหมอนุ่นดูแลให้ดีใจมากเขาบอกเลยว่าดีใจมากจริงๆ
ค่ะ
จะแบบตาจะแบบโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องพลอยที่มั่นใจให้หมอดูแลนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณหมอเช่นกัน ค่ะเมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันถึงเรื่องการฉีดสเต็มเซลล์ใต้ตานะคะเพื่อ ลดรอยคล้ำจะบอกว่าพอฉีดไปปุ๊บคุณหมอบอกว่าเห็นผลภายใน15นาทีเห็นผลภายใน15นาทีจริงๆด้วยจะบอกว่าตรงนี้มันฟูขึ้นมาแล้วก็คือ ใต้ตาที่มันเคยเป็นเบ้าๆอะค่ะมันก็จะเต็มตรงนี้ก็จะเต็มแล้วก็แบบว่ารอยคล้ำอะไรก็จะหายไปหมดเลยอะ ชอบสุดยอดมากเลยอะค่ะแอบตื่นเต้นแต่แบบทำออกมาแล้วโอเคมากไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะเลยนะฉีดสเต็มเซลล์ตรงเนี้ยสองสามจุดเองอะ love มาก